วันนี้นะคะหนุ่ยกับน้องๆก็มาทำบุญถวายหลอดไฟประจำเดือนมกราคมค่ะ ปีนี้นะคะก็พิเศษค่ะเป็นปีงูทองนะคะ เราก็จะทำบุญกันทุกเดือนเลยนะคะ ถวายหลอดไฟเป็นการให้แสงสว่างมีแต่ความสว่างไสวค่ะ ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ กิจการรุ่งเรืองค่ะ ขอให้บริษัทไบโอเนจีกัลยาณมิตรทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมจะทำบุญถวายหลอดไฟเนี่ยทุกๆเดือนค่ะ อันนี้ก็เริ่มเป็นเดือนแรกก็เลยมาที่นี่ก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลเฮงๆปังๆ
ที่ทำดีก็ต้องได้ดีแหละขอบคุณโยมที่ได้มามอบหลอดไฟวันนี้นะมันก็ตรงกับพุทธภาษิตที่บอกว่าปัญญาโลกัสมิงปโชโตหมายถึงว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการให้หลอดไฟก็เป็นประหนึ่งการให้แสงสว่างทางปัญญาขอให้ปัญญาตัวนี้แหละ นำพาโยมไปสู่ความสำเร็จความเจริญเหมือนกับแสงไฟที่ส่องสว่างให้เห็นทางนะฝ่าม่านหมอกอุปสรรคต่างๆผ่านไปได้ด้วยดี
สาธุ ค่ะวันนี้นะคะมาทำบุญประจำเดือนเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะทำอย่างนี้ไปทุกๆเดือนนะคะ เดือนหน้าจะเป็นวัดอะไรไปกันค่ะ